สวัสดีครับผม มื้อนี้เนาะ สิไปเฮ็ดเมนูลาบนก โอ้ แม่นทอดนกพิราบนะครับ สู่กินเนาะ นี่ครับ น้าผู้ใจดีครับผม เพิ่นอนุเคราะห์ผมให้ออก เพิ่นอยากออกเลย เพราะพาเพิ่นออกยูทูบนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ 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 เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ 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 เป็นความภูมิใจครับผม ได้ออกยูทูบแต่ละเทื่อนี่ โอ้ ว่าจากเว้า น้ำตาจะไหลครับผม นี่ครับ หลานชายครับ ไอ้หำแร่ครับผม <laughs> พาไปลักมิมบักทุเรียนหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ว่าอย่าบอกว่าเป็นความลับของทางราชการ <laughs> โอเคครับ เบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นเปิดร้านลาบอยู่กรุงเทพฯนะครับ ผมจำบ่ผิดนะครับนะ ที่เพิ่นด้วยความอนุเคราะห์ครับ เพิ่นเฮ็ดแนวกินสู่กิน เพิ่นได้กินแซ่บนะครับเนาะ ผมกะมื้อนี้ผมขอเป็นตากล้องซะ บ่อยากโชว์หน้าตานะ เพราะผมเขินนะ <laughs> ให้ไปเป็นดารา ผมเป็นดาราได้สู่มื้อนะครับเนาะ เอาเป็นดาราดีกว่า สิโพสต์ลงเฟซบุ๊กพร้อม ในยูทูบพร้อม อินสตาแกรมพร้อม ทวิตเตอร์พร้อมนะครับ นั่นละ สี่ห้าช่องทางครับผม อ้าว บ่อยากบรรยายคนเห็นทั่วโลกนี่ ผู้ใดผู้ใดก็มัก โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ แถวบ้านนอกบ้านนาครับ นี่ครับ เฮือนป้าครับผม นี่ เฮือนป้าคุณครับ ลุงโป้ครับผม นี่ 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 บ่หยังมากมายครับผม บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ไม่เลิศหรู ไม่สวย ไม่โลกสวยครับผม นี่ โอ้ น้ำตาจะไหลครับผม ผมสิขอตั้งกล้องนะครับ เบิ่งเพิ่นไปเรื่อยนะครับเนาะ ผมสิไปเปรกเหล้าจักหน่อยนะ <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหลนะครับเนาะ เดี๋ยวผมหามุมก่อน นี่ครับ เฮ็ดไปตามตัวปกติเลยครับ ผมสิไปเปรกเหล้า ผมสิถ่ายไปเรื่อยๆ มันหยุดไปแล้วครับ อันนี้ผมจัดฉากนะครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับ ผู้ติดตามผมเขาเบิ่งอย่างเดียวไหมครับ ผู้บ่ติดตามผมบ่ฮู้จักดอก ไอ้ผมขอตั้งกล้องนะครับเนาะ ตั้งแบบนี้ละ นี่ครับ ผมมัก พูดคนที่มักไอ้ ให้ความร่วมมือครับ ผมมักอีกนะครับนี่ มันเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ บ่ได้เป็นการลบหลู่ดูถูกอย่างมากมายครับเนาะ โอเคครับผม ผมจะขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ เฮ็ดไปเรื่อยเลยครับ ผมตั้งกล้องไปนี่ละ เขาก็เฮ็ดตัวปกติคือเขาเฮ็ดแล้วกินไปแล้วเนี่ย ผู้ติดตามเขามักจังซี่ไหม โว้เดี๋ยวว่าได้บ่ ผมสมมุติขึ้นมาเขามัก เขาเบิ่งหัวเราะกากๆเลย
อร่อย อร่อย
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปเปรกแล้วไปแกะของครับ <laughs> เบิ่งหน้าครับ เป็นพวกครัวครับผม เบิ่งไปเลยนะครับเนาะ เอาเลยครับ เอาเลย ต้องเก็บไปเลยครับ อันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาอยู่มานี่ เดี๋ยวเขาอยู่มาไปปรุง เขาจะเป็นคนบรรยายนะ เดี๋ยวเขาจะปรุงกัน นี่ครับ นี่เมนูที่สองครับผม นี่ ทอดไอ้ผัดอ่อมหนูครับ อ่อมหนู อ่อมหนู ตอนแรกว่าสิอ่อมน่องงัวครับ บ่มี มีแต่น่องเมีย โอ้ บ่แม่น โอ้ โอ้ยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมวางไปก่อน เอาเลยครับ ตามสบาย ตามสไตล์เขาเลยครับ ผมถามโฆษณาของผมอะไรนะครับ ยูทูบ
เรามากินข้าวไหมลูก มากินข้าว ไปนั่งอยู่หยังนำเพิ่น
ไปหยังบ่ลูก ยังเดียว
มาเด้อสูเอ้ย ไฟไหม้กระทะกูดอก มันคราบน้ำมันอยู่ บ้าบ่ มาเด้อ ไฟไหม้กระทะ ไฟไหม้กระทะไว้ เอาจัดการมัน
เอา ได้ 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 โอเคครับผม น่ะ เพิ่นอนุเคราะห์เพิ่นไปไฟไหม้กระทะมาครับ โอ้ย น้ำตาจะไหล <laughs> โอเคนะครับ สวัสดีครับผม